สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายๆ สไตล์ครูวัยเก๋าอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็จะกลับมาที่ เอ ไอ เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ Google AI Studio กันนะครับ ผมไปเห็นช่องฝรั่งเขาเขาเขียนบอกแบบนี้นะครับว่า อาร์ ไอ พี YouTube Tutor คือไว้อาลัยให้กับติวเตอร์ทั้งหลายนะครับ เพราะว่าอะไร Gemini สองจุดศูนย์ เอ ไอ หรือ Google AI Studio เนี่ยจะเป็นครูคนใหม่ของคุณอ่าผมก็เลยอ่ะจริงจังมางั้นได้จริงเหรอ จริงไม่จริงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นผมมีเดี๋ยวผมจะให้เขาสอน Excel ผมเนาะผมให้เขาสอน Excel ให้ผมอ่าผมก็จะพิมพ์ตารางรอไว้เรียบร้อยละนะครับ ผมก็จะไปเข้า Google แล้ว search หาคำว่า Google AI Studio ผมก็พิมพ์ Google AI Studio ไปแล้วคลิกเข้าไปเริ่มมาแล้วก็คลิกที่ Sign in to Google AI Studio นะครับ แล้วก็เลือก Gmail ที่เราต้องการก็พิมพ์กรอกรหัสผ่านนะครับ คลิกถัดไปอ่าตัวนี้เราเรียนเราได้เรียนรู้จากคลิปตอนคลิปตอนที่แล้วแล้วมานะครับหลายเรื่องละวันนี้เราจะมาอีกเรื่องหนึ่งเราจะอยู่ที่ Stream Real Time นะครับ แล้วเราก็ให้คลิกที่ Talk to Gemini สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณสบาย สบายดีไหมครับ
สบายดีครับ แล้วคุณล่ะ
ผมก็สบายดีเช่นกันครับ
วันนี้จะให้ช่วยสอน Excel ให้หน่อยครับ
ได้เลยครับ มีอะไรที่อยากเรียนรู้เป็นพิเศษไหมครับ
ครับ ขอเป็นคุณครูให้ผมหน่อยนะ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะแชร์หน้าจอให้ดูนะครับ ผมจะเป็นตารางของผมเป็นอ่าจะเป็น Excel นะครับรอสักครู่
เข้าใจแล้วครับ ผมพร้อมที่จะดูหน้าจอของคุณแล้ว
อ่า โอเค ตอนนี้เห็นหรือยังครับ
โอเคครับ ครับ ตอนนี้ผมเห็นหน้าจอ Excel แล้วครับ
ผมจะทำกราฟเปรียบเทียบบุคคลนะครับ ชื่อชื่อคนกับตัวนี้ครับ กับยอดเงินนะครับ
อ๋อ ผมเข้าใจแล้วครับ คุณต้องการและจะทิกกราฟแท่งเพื่อเปรียบเทียบยอดเงินของแต่ละคนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ได้เลยครับ นั้นให้คุณเลือกเซลล์ทั้งหมดในคอลัมน์ชื่อและยอดเงิน จากนั้นไปที่แท็บ Insert แล้วเลือกคอลัมน์ Chart ครับ
ครับผม
และหลังจากนั้นก็เลือกรูปแบบกราฟแท่งที่คุณต้องการได้เลยครับ
อ๋อ ออกมาแบบนี้ใช่ไหมครับเนี่ยออกมาละ ครับ
ได้ครับ
แล้วถ้าผม
กราฟแท่งของคุณแสดง
แล้วถ้าผมต้องให้มีให้มีจำนวนปรากฏอยู่แต่ละกราฟด้วยทำไมครับกราฟแต่ละแท่ง
ได้เลยครับ ให้คุณคลิกที่กราฟแล้วคลิกดาวปุ่ม เครื่องหมายบวกที่อยู่ด้านหน้าขวาบนของกราฟ จากนั้นให้เลือก Data Labels ครับ
Data Label ครับผม อ๋อขึ้นมาแล้วครับโอเค ได้เลยครับผมอ่า อีกสักนิดได้ไหมครับช่วยช่วยบอกยอดยอดรวมของ Accounting บอกยอดเลยนะครับ ว่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ
ถูกต้องครับ การรวม ห้าร้อย และ สองร้อย ในแผนก Accounting จะได้ เจ็ดร้อย
โอ
ไม่ใช่ แปดร้อย
โอเคครับผมแล้วก็ Personnel ล่ะครับ
ไม่เป็นไร
และ Personnel ล่ะครับ
ส่วนของ Personal คือ หนึ่งพัน ครับ
หนึ่งพันโอเคขอบคุณทีนี้ผมจะเอาช่วยช่วยอธิบายตรงนี้หน่อยครับผมจะเอาข้อมูลตรงนี้ไปทำอ่า กราฟวงกลมครับ
ได้เลยครับ คุณต้องการให้ผมแนะนำวิธีการสร้างกราฟวงกลมใหม่จากข้อมูลสรุปนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
โอเคครับ ให้คุณเลือกเซลล์ที่นี่มี section และ amount จากนั้นให้ไปที่แท็บ Insert แล้วเลือก Pie Chart ครับ
Pie chart โอเคอ่า เรียบร้อยแล้วต้องให้อยากต้องการให้แสดงค่าเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ
ได้ครับ ให้คลิกที่กราฟวงกลม จากนั้นให้คลิกเครื่องหมายบวกที่อยู่ด้านขวาบนของกราฟและเลือก Data Labels จากนั้นให้ไปที่ More Options แล้วเลือก Percentage ครับ
Option Percentage โอ้ โอเคโอเคโอ้แสดงทั้งยอดยอดด้วยแล้วเปอร์เซ็นต์ด้วยโอ้สุดยอดมากครับผม
ยินดีครับ หากมีอะไรให้ช่วยอีกบอกได้เลยครับ
โอ้ขอบคุณคุณครูมากเลยนะครับที่ช่วยสอนในวันนี้ให้ ได้เข้าใจ โอเคว่าครับ เป็นไงบ้างครับผม เราสามารถที่จะให้ Google AI Studio เนี่ย เป็นครูสอนได้ ลองเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ นอกจากสอน Excel แล้วลองเอาไปประยุกต์ใช้สอนภาษาอังกฤษ สอนภาษาต่างประเทศ หรือสอนโปรแกรม Photoshop นะ สอน CapCut สอน Canva ลองดูนะครับ แล้วถ้าได้ยังไงมาบอกกันนะ โอเคนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋ากันนะครับ สวัสดีครับ